สวัสดีครับ วันนี้กลุ่มของพวกผมจะมานำเสนอมาตรฐานการบัญชีภาครัฐฉบับที่หนึ่ง เรื่องการนำเสนอรายงานการเงิน วัตถุประสงค์ เพื่อให้มั่นใจว่ารายงานการเงินดังกล่าวจะสามารถเปรียบเทียบได้กับรายงานการเงินในงวดก่อนๆ และแนวปฏิบัติเกี่ยวกับโครงสร้างและข้อกำหนดขั้นต่ำสำหรับเนื้อหาที่ต้องแสดงในรายงานการเงิน ขอบเขต รายงานการเงินที่จัดทำขึ้นเพื่อสนองความต้องการของผู้ใช้รายงานการเงิน มาตรฐานการบัญชีภาครัฐฉบับนี้ให้ถือเป็นปฏิบัติกับรายงานการเงินของหน่วยงานของรัฐทุกแห่งโดยเท่าเทียมกัน ยกเว้นรัฐวิสาหกิจ และไม่ถือเป็นการบังคับใช้กับทุนหมุนเวียน
ต่อมานะครับก็คือคำนิยามครับ โดยจะเริ่มจากเกณฑ์คงค้างนะครับ ก็คือหลักเกณฑ์ทางบัญชีที่ใช้รับรู้รายการเมื่อมีการรับหรือจ่ายเงินสด หรือรายการที่เทียบเท่ากับเงินสดครับ สินทรัพย์นะครับก็คือทรัพยากรที่อยู่ในการควบคุมของหน่วยงานครับ ค่าใช้จ่ายนะครับก็คือการลดลงในส่วนของสินทรัพย์สุทธิและส่วนทุนครับ หนี้สินคือภาระผูกพันในปัจจุบันของหน่วยงาน ซึ่งส่งผลต่อการสูญเสียทรัพยากรของหน่วยงานครับ หมายเหตุประกอบงบการเงินก็คือ ข้อมูลที่แสดงเพิ่มเติมจากข้อมูลที่แสดงในงบครับ รายได้คือการเพิ่มขึ้นในสินทรัพย์สุทธิ ส่วนทุน ไม่รวมสมทบจากผู้เป็นเจ้าของครับ ต่อมานะครับก็คือโครงสร้างและเนื้อหาครับ การระบุชื่อรายงานการเงิน ต้องมีการระบุชื่อไว้อย่างชัดเจน และแยกออกจากข้อมูลอื่น ต้องแสดงข้อมูลต่อไปนี้ และต้องแสดงซ้ำ ซึ่งหน่วยงานเป็นรายงานการเงินเฉพาะหน่วยงาน หรือของหน่วยงานทางเศรษฐกิจ วันที่สิ้นรอบระยะเวลารายงาน สกุลเงินที่ใช้ หลักที่ใช้ในการแสดงจำนวนเงิน รอบระยะเวลาการรายงานต้องนำเสนออย่างน้อยปีละครั้งครับ
หมายเหตุประกอบงบการเงิน จะต้องมีเกณฑ์การจัดทำรายงานการเงินและนโยบายการบัญชี เปิดเผยข้อมูลที่ไม่ได้นำเสนอไว้ที่ใดในงบ รายงานในงบต้องมีการอ้างอิงในหมายเหตุประกอบงบการเงิน ต้องมีหมายเหตุประกอบงบการเงินที่เป็นระบบให้ได้มากที่สุด งบแสดงการเปลี่ยนแปลงสินทรัพย์สุทธิส่วนทุน ประกอบด้วยรายได้สูงต่ำ การเพิ่มขึ้นหรือลดลงของสินทรัพย์สุทธิระหว่างงวด ค่าใช้จ่ายสำหรับงวดที่มีการรับรู้โดยตรงไปยังสินทรัพย์สุทธิส่วนทุน เงินทุนที่ได้รับจากผู้เป็นเจ้าของและการจัดสรรส่วนทุนที่ทำให้เกิดส่วนได้เสียคงเหลือต่อสินทรัพย์สุทธิส่วนทุนเท่านั้น รายได้และค่าใช้จ่ายทุกรายการที่รับรู้ในระหว่างงวด
งบแสดงฐานะการเงิน ต้องแยกแสดงความแตกต่างระหว่างรายการสินทรัพย์และหนี้สินเป็นรายการหมุนเวียนและไม่หมุนเวียน จำนวนที่คาดว่าจะได้รับคืนหรือจ่ายชำระเกินกว่า สิบสอง เดือน ข้อมูลเกี่ยวกับวันครบกำหนดของสินทรัพย์ทางการเงินและหนี้สินทางการเงิน งบกระแสเงินสด ให้เกณฑ์ในการประเมินความสามารถของหน่วยงานในการก่อให้เกิดเงินสดและรายการเทียบเท่าเงินสด และความต้องการใช้กระแสเงินสดของหน่วยงานแก่ผู้ใช้รายงานการเงิน
การเปิดเผยนโยบายบัญชี เปิดเผยการวัดมูลค่า เปิดเผยนโยบายบัญชี นโยบายการบัญชีที่จะรับรู้ผลกำไรขาดทุนจากอัตราแลกเปลี่ยน เพราะมีผลกระทบต่อการวิเคราะห์ งบแสดงผลการดำเนินงาน แสดงรายการรายได้และค่าใช้จ่ายทั้งหมดรับรู้ในระหว่างงวด เป็นรายได้สูงต่ำกว่าค่าใช้จ่ายสำหรับงวด